ในกรณีที่เขาหาว่าผมโปร โอเค ผมมีคลิปให้รับชมครับ แอดดูนะครับว่าใครโปรใครไม่โปรนะครับ แอดดูเลยนะครับ เขาบอกว่าผมโปรนะครับ นะครับ ก็ดูเอาเองนะครับ เขาบอกว่าผมโปรนะครับ อุตส่าห์ไว้ใจนะครับ ก็โดนหักหลังไปไม่เป็นไรครับ เนี่ยครับ ที่เขาเรียกว่าผมโปรนะครับ นะฮะ ก็แอดดูฝากดูด้วยนะครับ คนพวกนี้นะครับ ก็ฝากดูด้วยแล้วกันเนาะ ก็ไม่ว่าอะไรนะครับ ร้องโปรร้องจังเลยนะครับ เหมือนเด็กน้อยเลย นะครับ ดูเอานะครับ เขาบอกว่าผมเป้าจุดนะครับ ก็ดูเอานะครับ
มันบอกมีกลุ่ม
ไม่เป็นไร นี่เราถ่ายอยู่ เราถ่ายอยู่ เราถ่ายอยู่ เราอย่าไปกลัว นะครับ ก็กล้าหน่อย
แล้วมันจะดูความอะไรไงว่าเราเป็นเป้าจุด พี่ว่าปะ
<laughs> ไม่รู้
มันจะติด
ไม่รู้
กล้องวงจรใส่คอมผมเหรอวะ
<laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ ไม่พูด <laughs> ชิคเก้น ใครเอ่ย เนี่ย จุดเมื่อกี้ผมวิ่งมาตรงนี้ เขาอยู่ตรงนู้น เขาก็ไม่น่าเห็นผมนะ ผมอยู่หลังต้นไม้ เนี่ย ก็วิ่งหลบๆมาอย่างเงี้ย แต่เขาก็แนมาเลยนะครับ ก็ดูด้วยแล้วกันเนาะ ฝีมือน้องเอ๋ยนะครับ
อุ้ยเจ็บ
ถ้าเก่งไม่จริงอ่ะ อย่าว่าพี่โปนะจ๊ะ ดูรุ่นด้วย ดูรุ่นด้วยนะครับ ไม่เล่นนะครับ ไม่เล่นนะครับ บอกเลย เกมก็คือเกมแยกแยะด้วยนะครับ
อุ้ยรัวจังเลยเข้มเข้ม
โอ้โหเร็วจังเลย เข้มๆนะครับ
อุ้ยหัวโผล่สไปแซด
<laughs> เออ
อุ้ยไว้แตก
เอายังไงเนี่ย เอา
โอ้ย
ยังไงเนี่ย ไม่เอานะครับ ไม่เอาแบบนี้นะ
แอดช่วยๆดูกันหน่อยนะ
ผมรู้ว่าแอดเป็นคนกลางๆอ่ะผมรู้แอดก็ไม่เข้าข้างผมอยู่แล้วแล้วแอดก็ไม่เข้าข้างใครอยู่แล้ว
อืม โอ้โอ้รัวรัวรัว
ดอโอ้โอ้โอ้รัวรัวรัวได้ใจโอ้โอ้โอ้ my god โอ้
อุ้ยหัวโผล่แต่ก็ไม่แตกแล้วก็นอนไปแล้ว เอ้า อย่ามาหลอยหลังอะนะไม่ชอบนะพวกตุ๋ยตุ๋ยนะ
<laughs>
พี่เบลหายไปไหนวะ
เร็วจุงเบยนะครับยิงแบบแจะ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  <laughs> คุณลองคิดสภาพนะครับคนตาย skill รี แล้วสามารถยิงแบบ อย่างเงี้ย คิดว่ามันจะโดนไหมอะ เออเออ
ผมบอกแล้วมันจะมา ผมวิ่งไปช่วยไดีเสียงปืนฮันนี่อยู่ใช่มันใช้ฮันนี่ป่ะพี่
เออ อือหือกูยิงอย่างมั่วเลย
ยิงไม่ถึงว่ะ
แล้วมันมาได้ไงด้านหลังอะ เฮ้ยถามจริง
มันเกิดใกล้
อ๋อ เนี่ย อ่ะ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 รู้ดีนะเนี่ยฮะ อืม โผล่นิดโผล่หน่อยยิงเลยนะ อืม ก็ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับถ้าจะอิจฉาหรืออะไรก็ไม่ได้ว่าอะไรนะก็เฉยๆครับผม อีอี
แตกดีเอ็กหก
โอ้ยเอกหก
จะใส่มาทำไมแล้วจะมารับปริญญาเหรอหมวกอ่ะ อืม
<laughs> หาวะ เขาเล่นกันแบบขำ
อ่อนนี่ยัง
ๆอ่า นะครับไม่ได้เครียดไม่ได้จริงจังนะฮะ อันนี้มาอะไรไม่รู้โปบ้างยิงไม่ตายบ้างอัดคลิปตอนยิงผมหน่อยเซ่อัลโหลอัลโหล <laughs> อัดอยู่จ้าอัดอยู่แหมพิมพ์บอกดิอัดอยู่อัดอยู่เอ้ยไม่ต้องมาเอออัดจ้าอ่าแน่รู้ดีนะ
<laughs>
อืม เพราะเขารู้ไงว่าเขาความแม่นอ่ะอาจจะสู้ผมไม่ได้เพราะว่ายังไงอ่ะคือแบบว่าถ้าโผล่หัวมาผมก็ยิงแตกยิงแตกอะไรอย่างเงี้ย
อย่านะอย่าโดนผมดิอ้อมกันซะขนาดนี้ <laughs> ต้องริมชายหาดมันก็เกิดเลยพี่
มันอยู่ข้างบนหนึ่ง ข้างบนเลย
โอ้โอ้ยมันมีสองตัว มันมีเตียงไงพี่
อืมอืมอืม
คนมีเตียงก็พูดได้
โอ้โห โอ้โห โอ้ โห เฮ้ยผมไม่โต้ วาทีกับพวกเศษสวะสังคมเหรอนะ ไม่เอาอ่ะ
อืม
เสียเสีย
เป็นแอร์เซิร์ฟด้วยนะ
อืมเป็นแอสเซิร์ฟหนึ่งด้วยนะ
ฉายาเบลอยากดัง
<laughs> กูดังอยู่แล้วสัตว์บ้านกูจูดพลุ <laughs> เกี่ยวเนี่ยไอ้สัตว์
บ้าน ไอ้ผมก็ดังพี่บ้านผมอยู่ข้างโรงสี
<laughs> ไม่รำคาญบ้างเลยวะ หลังเข้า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 
เฮ้ยพูดเล่น ถูก
บอกแล้วนะว่าหลังเข้า
อุ้ยเลือดเหลือห้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้ซื้อเลือดไม่ทันเหรอพี่
มาดีโนสโคปนะจ๊ะ
พี่เบลรับ อุ้ยเงยหน้าทำไร อุ้ยกำลังต่อยคนเลย
เนี่ย อันแน่ แม่นจุงกระเบยนะจ๊ะ ยิงอะไรนะ M107 ยังกับอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่เบลทีวีมา อ๋อพี่เบลเกิดใกล้เหรอ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ ตกใจตกใจ หนึ่งก็โปสองก็โปเอ๊ะยังไงยังไง หัวคนปะน่ะเดาเดา เฮ้ยทำไมมันเหมือนมีเสียงตีนอยู่อ๋อนี่นี่ไง ไม่ใช่ว่ะ เสียงอุ๊ย อ๋อเห็นแล้ว เสียงมันมาจากไหนวะ
เสียงมาจากข้างบนเลย
บนเหรอ
บนบนบน ผมกดตัวเฮดดูมันเต็มเลย
กี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้ย8แล้ว
อุ้ยไว้แตก
บนต้นไม้พี่เหรอหรือยังไง ดูดิ อืมแม่นนะแม่นแม่นแม่นมากขนาดผมยังยิงทีละนัดอะ ไอ้นี่มาไม่รู้ว่าเป็นใครอะแม่งยิงตึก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  โหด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 
แตกไว้
เอากูยิงอะไรวะเนี่ยเอาคนเหรอ
คน
<laughs> ก็นึกว่ากวาง <laughs> โอ้ยตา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 ย เนี่ยขนาด แบบว่า
แตกเลย
นี่เดี๋ยวพี่ปั๊มเลือดให้
ดูฝีมือ
ทันป่ะ
นั่นแหละ พี่ มีคนอยู่ทางขวาพี่ผมโดนยิงมาจากทางขวา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อะไรมาเหรอตัวเอง
ไม่ได้วะ
แต่ว่าดิเข้มเข้มเหรอเข้มเข้มเหรอ
ตัวเองมีคนร้องเขา
โอ้ย